บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม มาชมทะเลหมอกครับผม ว้าว แนมบ่เห็นภูเขาเลยครับ เก็บบรรยากาศยามเช้าๆครับผม มาฝากทุกๆท่านครับ ตื่นเช้านี่ก็สิจากวังน้ำเขียวครับ เดี๋ยวสิไปไสต่อครับมื้ออื่นเช้า โอ้ ทะเลหมอก โดนแล้วครับ บ่ได้มาเห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้ครับ แบบหมอกหนาแฮงครับ จนแนมบ่เห็นอีหยังเลยครับ ภูเขาที่เคยเห็นก็หายหมดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันอีกคลิปหน้าครับผม